ศึกไสยเวทย์คู่เดือดจากนรก ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ห้า ในโรงอบยาที่ทำขึ้นหยาบๆร่างของหมอแผนนอนสงบนิ่งอยู่ท่ามกลางหมอกควันของสมุนไพร ด้านนอกหลวงปู่หาญและพระสงฆ์แก่กล้าอาคมที่ท่านเลือกช่วยกันสวดพระคาถาด้วยอาการเคร่งเครียดเสียงระงมลั่นเป็นจังหวะทำนองเข้มขลังเป็นไปเพื่อเสริมสร้างซ่อมแซมดวงจิตที่แทบจะแหลกสลายหายไปของหมอแผนหลังจากฝืนตนเองรวมดวงจิตเข้ากับจิตมารเพื่อทำลายพี่ชายร่วมสายเลือดแต่ไม่สำเร็จหมอแผนไม่เด็ดขาดพอซ้ำร่างกายยังบอบช้ำอย่างหนักอยู่ก่อนแล้วเป็นเหตุให้จิตมารไม่อยู่ในการควบคุมหมอยาจอมอาคมเกือบสิ้นชีพดีว่าหลวงปู่หานถอดจิตไปช่วยเอาไว้ได้พันหลวงปู่หานลืมตาโพลงเมื่อสายสิญจน์รั้งอยู่เพื่อเพิ่มพุทธาคมในการรักษาเกิดขาดสะบั้นลงโดยไม่มีสาเหตุซ้ำในโรงอบยายังมีเสียงครวญครางตึงตังโครมครามดังสนั่น
พอเถอะโยมแผนอย่าพยายามฝืนตัวเองไปมากกว่านี้เลยหากยังรับเอาจิตมารเข้ามาในร่างโดยที่จิตใจของโยมไม่แข็งแกร่งไม่โหดเหี้ยมพอสุดท้ายโยมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกเลยนะ <sighs> ต้องจัดการมันต้องฆ่ามันต้องปกป้องหมู่บ้านแต่โยมแผนเวรน่ะย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะปล่อยไปเถอะพี่ชายของโยมเองก็เจ็บหนักมิใช่น้อยนั่นคงทำให้เขาเข็ดหลาบไม่น้อยแล้วกระมังเผลอๆอาจไม่กลับมาที่นี่แล้วก็ได้เรื่องนั้นเอาไว้พระไปบอกกับไอ้ผาดมันเองดีกว่า <laughs>
โรงอบยาทำขึ้นหยาบๆพังครืนร่างทะมึนของหมอแผนยืนจังก้าตาแดงวากไอ้ความชั่วร้ายลอยวนรอบกายพระสงฆ์ทั้งหลายที่นั่งล้อมรอบผงะหงายด้วยอาการตกใจมีก็แต่หลวงปู่หานเท่านั้นที่ลุกขึ้นยืนเผชิญหน้าไร้อาการกลัวเกรง
โยม
หลวงปู่หานหมายจะปราบหมอแผนแต่เกิดอาการชะงักงันเพราะจับความรู้สึกได้ว่าภายในนั้นไม่ใช่หมอแผนหมอยาจอมอาคมผู้ใจดีอีกต่อไปแล้วแต่เป็นอะไรสักอย่างที่หมอแผนเปิดใจยอมรับเข้ามาเพื่อใช้งานโดยไม่รู้เลยว่าตัวเองนั่นแหละที่จะถูกกลืนกิน
ปล่อยโยมแผนเสเถอะปล่อยให้พี่น้องเขาคุยกันเองจะดีกว่าอย่ามายุ่งนะพระที่กำลังเจออยู่นี่เกินกำลังของไอ้แผนมันแล้วไอ้ผาดมันร้ายกาจเกินกว่าคนอ่อนแออย่างไอ้แผนจะรับมือไหวหากปล่อยให้มันจัดการเองมีแต่จะถูกทำร้ายจนตายเท่านั้นเองแต่สิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่มันก็ไม่ต่างกับการทำร้ายโยมแผนเลยไม่ใช่หรือไง เชื่อฉันเถอะไม่
สิ่งที่อยู่ในร่างของหมอแผนปฏิเสธเสียงแข็งระเบิดเสียงหัวเราะรั่น หลวงปู่หานฉวยโอกาสนั้นตรึงร่างหมอแผนที่ทำท่าจะออกไปข้างนอกด้วยพระคาถานารายณ์ตรึงไตรภพ
พระสัมสัมวิสเทพะ
มันได้ผล หมอแผนที่ถูกสิงสู่ถลึงตาเหลือกลานด้วยอาการตกใจเนื่องจากจู่ๆร่างกายเกิดนิ่งอึ้งตะลึงงันขยับเขยื้อนไม่ได้หลวงปู่หานไม่หยุดเพียงเท่านั้นเพราะรู้ได้โดยในว่าสิ่งที่อยู่ภายในใจตัวของหมอแผนร้ายกาจเกินกว่าจะถูกสกัดกั้นไว้ด้วยพระคาถาเพียงบทเดียวเท่านี้หลวงปู่หานเพ่งจิตไปที่ปลายนิ้ว ก่อนยกขึ้นเขียนอักขระเลขยันต์กลางอากาศตรงหน้าหมอแผนพลันเกิดเป็นลำแสงเรืองๆปรากฏเป็นรูปร่างลากเชื่อมเป็นตัวยันด้วยความรวดเร็ว มายราบสะกดทับ พระบุญทรงพระรูปหนึ่งซึ่งบวชใหม่อุทานออกมาด้วยอาการหลากใจท่านมาบวชอยู่วัดนี้ด้วยเคยได้ยินมานานว่าหลวงปู่หานเก่งกาจเรื่องอาคมแต่ไม่คิดว่าจะเข้มขลังจนสามารถสักยันต์กลางอากาศเป็นรูปร่างให้เห็นได้แบบนี้ท่านรู้สึกว่าตนเองคิดไม่ผิดที่บวชที่นี่และกราบตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่หานแม้ท่านจะยังไม่ได้รับถ่ายทอดวิชาใดๆให้มากนักก็ตามทีจากที่เห็นหมอแผนและสิ่งที่สิงสู่อยู่ภายในไม่สามารถออกไปไหนได้ถูกหลวงปู่หานตรึงเอาไว้แบบนั้นอย่างน้อยก็จนกว่าท่านจะอ่อนแรงแต่ยังไม่ทันที่พระสงฆ์ทั้งหลายจะได้โล่งใจเสียงฟ้าร้องคลืนคลืนแก้แว่วมาจากภูเขาใหญ่อันเป็นที่พำนักของอาจารย์ผาดเมฆดำเคลื่อนตัวบดบังแสงจันทร์และหมู่เดือนดาวด้วยความรวดเร็วแน่นอนมันมากับอย่างอื่นที่ชั่วร้ายมากอีกด้วยพายุพัดโหมกระหน่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนบ้านเรือนบางหลังที่ทำจากไม้ฝากขัดแตะแปะไว้พังทลายดีว่าส่วนใหญ่เป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่เจ้าบ้านหนีไปอยู่กับญาติที่มีบ้านสร้างมิดชิดแข็งแรงกว่าจึงไม่มีใครได้รับอันตรายฟ้าแลบแปรบปราบแล้วผ่าเปรี้ยง ลงยังลานดินหน้าศาลาที่หลวงปู่หานและพระทั้งหลายรักษาและตรึงหมอแผนอยู่ในตอนนี้พลันปรากฏร่างของบุรุษผู้หนึ่งกำยำร่างทะมึนทึงยืนนิ่งจ้องเขม็งมาทางศาลาด้วยแววตาไม่เป็นมิตร
ไอ้แผนออกมา
หลวงปู่หานเห็นเช่นนั้นก็ก้าวฉับๆออกไปเผชิญหน้าด้วยบุรุษลึกลับซึ่งความจริงแล้วคืออาจารย์ผาดเอียงหน้ามองสยะยิ้มเหี้ยมออกมาเล็กน้อย
พระอย่าเข้ามาวุ่นวาย เรื่องส่วนตัวของคนอื่นจะดีกว่า มันไม่ใช่กิจที่สงฆ์ควรกระทำนะท่าน
หลวงปู่หานไม่ได้พูดจาโต้ตอบ ปล่อยเอาสังคติออกมา แล้วใช้ด้ายสายสิญจน์มัดขมวดเป็นห้าเปราะ กำกับด้วยหัวใจธาตุลงไป ก่อเกิดเป็นมนุษย์ร่างใหญ่เกือบสิบศอก ยืนทะมึนทึงขวางกั้นอาจารย์ผาดและท่านเอาไว้ ไม่พอ ท่านยังใช้พลังจิตและฌานเข้มขลัง อัญเชิญดวงจิตเจ้าแห่งยักษาและภูตผีลงมาประทับร่างจำแลงนั้นอีกด้วย
โอ้ ท้าวเวสหรือ
อาจารย์ผาดเลิกคิ้วถามกลั้นหัวเราะ เขาไม่ได้เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย อาจารย์ผาดสูดลมหายใจเข้าจนสุดปลายลม ย่างสามขุมเข้าหา ร่างทะมึนของราชันแห่งยักษ์ก็ทำหน้าที่ได้ไม่มีขาดตกบกพร่อง พอเห็นว่าอริราชศัตรูก้าวเข้ามาได้ระยะ ก็เงื้อตะบองใหญ่ยาวที่ถืออยู่ขึ้นกลางอากาศแล้วฟาดเปรี้ยงลงมาอย่างแรง โลหะที่หล่อหลอมเป็นอาวุธใหญ่ถูกอัญเชิญจากเทวโลกพร้อมกับเจ้าของที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม แหวกอากาศจนแยกออกเป็นสองฝั่งอย่างน่ากลัวและฟาดเข้าใส่ร่างของอาจารย์ผาดเข้าอย่างจัง แต่แทนที่จะเห็นร่างของอาจารย์ผู้เรืองเวทแหลกสลายกลายเป็นเศษเนื้อกลับกลายเป็นว่าอาจารย์ผาดยกแขนทั้งสองข้างขึ้นไขว้กันรับเอาไว้ได้อย่างสบาย ราชันแห่งยักษ์มีอาการชะงักไปชั่วเสี้ยววินาทีก่อนจะเงื้อตะบองขึ้นอีกครั้งแล้วฟาดกลับลงไปที่เดิม คราวนี้เกิดขึ้นพร้อมเสียงคำรามที่สามารถสั่นคลอนชั้นบรรยากาศให้เกิดภาพหลอนบิดเบี้ยว เสียงกัมปนาทดุจสายฟ้าฟาดดังสนั่นหวั่นไหว แผ่นดินใต้เท้าของอาจารย์ผาดแตกแยกออกราวกับผืนนาขาดน้ำ ฝุ่นควันฟุ้นตลบอบอวนราวม่านหมอกต่อเมื่อจางลงเท่านั้น ภาพชวนฉงนที่สะกดให้หลวงปู่หานและท้าวเวสเจ้าแห่งยักษาและภูตพรายต้องนิ่งงันก็ปรากฏต่อหน้า อาจารย์ผาดยังสามารถรับเอาการโจมตีที่รุนแรงนั้นไว้ได้ด้วยอาการไม่สะดุ้งสะเทือน จังหวะที่ทั้งพระทั้งเทพพากันยืนงง อาจารย์ผาดกัดกรามแน่นกระชากตะบองยักษ์นั้นออกมาจากมือท้าวเวสก่อนจะเหวี่ยงมันเข้าไปใส่เจ้าของอย่างแรง ราชันแห่งยักษ์ถูกอาวุธของตัวเองฟาดเปรี้ยงทีเดียวมีอันกระเด็นล้มหงาย
กระจอก
อาจารย์ผาดคำรามลั่นพุ่งเข้าหาหลวงปู่หาญด้วยความรวดเร็ว ฝ่ายพระชราเองก็ชาญศึกอยู่ไม่น้อยสะบัดฝ่ามือร่ายพระคาถาขีดเขียนเลขยันต์กลางอากาศอีกครั้งเกิดเป็นเกราะอาคมกั้นไว้ได้ทันก่อนที่อาจารย์ผาดจะถึงตัวแน่นอนว่าอาจารย์ผาดเองแม้จะทะนงตัวว่าเก่งแต่ก็ยังรู้จักยั้งคิดหยุดกึกเบกขาตายจ้องมองเขม็ง
เอาสิคิดว่าจะอยู่รอดได้นานแค่ไหนกันพระฉันน่ะจะขอเตือนด้วยความหวังดีส่งตัวไอ้แผนมาตอนนี้ฉันอาจใจดีไว้ชีวิตคนอื่นๆถ้ายังดึงดัน
อาจารย์ผาดหยุดพูดผายมือไปยังหมู่บ้านด้านหลังของตน
ชาวบ้านทั้งหลายแลพวกนั้นกูจะสูบวิญญาณเอามาเป็นบริวารกูเสียให้สิ้น เฮ้ยหยุดสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันเถิดนะโยมผาดเรื่องในอดีตก็ปล่อยให้เป็นอดีตไปการจองเวรต่อกันเช่นนี้มีแต่ทำให้ทุกฝ่ายต้องตกอยู่ในวังวนของความทุกข์เท่านั้นไม่ต้องมาสอนกู
อาจารย์ผาดคำรามลั่นพร้อมๆกับที่สายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงมาข้างกายเพราะความเกรี้ยวกราด
เก็บคำสอนสั่วๆในใบลานนั่นไปเทศให้คนอื่นฟังเถอะสำหรับกูมันไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น ดังว่าองคุลิมานพระพุทธองค์ยังทรงสั่งสอนให้รู้จักละวางและบรรลุธรรมและก้าวสู่การเป็นพระอรหันต์ได้ฉันใด แม้โยมผาดจะหมกมุ่นอยู่กับความชั่วร้ายสักแค่ไหนฉันคิดว่าสามารถกลับตัวใหม่และพบทางสว่างได้ฉันนั้นเช่นกัน ทางเดียวที่กูต้องการคือสังหารไอ้น้องจังไรนั่นเสียให้สิ้น
อาจารย์ผาดกัดกรามกรอดคำรามรั่นก้าวฉับๆเข้าประชิดเกาะยันกางมือทั้งสองข้างออกงอกรงเล็บแหลมคมจากนั้นจิกสวบแล้วฉีกยันเข้มขลังนั้นออกเป็นสองเสียงดังฉีกกระดาษสาหลวงปู่หาญหมดสิ้นปัญญาจะรั้งหรือต่อต้านได้อีกท่านผ่อนลมหายใจที่เมื่อครู่สูดเข้าออกทียิบให้ช้าลงด้วยอาการสงบหลับตาพริ้มรอมรณกรรมที่จะเกิดขึ้นภายในไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้และอาจารย์ผาดก็ไม่ได้ใจร้ายให้ต้องรอนานมือข้างหนึ่งคว้ามับจับลำคอของพระสงฆ์ชราไว้อีกข้างที่มีกรงเล็บยาววางนิ้วเรียงชิดติดกันก็พุ่งเข้าใส่กลางอกของหลวงปู่หาญสุดแรงลิ่มเลือดกระเด็นออกจากบาดแผลด้านหลังที่มือข้างนั้นกระซวกใส่จนทะลุวาระสุดท้ายที่หลวงปู่หาญผ่านพบช่างน่าสังเวชใจเสียจริง
ใครขวางทางกูก็ต้องตายห่าไปแบบนี้แหละ
ขาดคำของอาจารย์ผาด พระสงฆ์ที่เหลือแตกฮือ วิ่งหนีไม่คิดชีวิต ทิ้งร่างไร้วิญญาณของหลวงปู่หาญและหมอแผนที่ถูกอาคม ซึ่งใช้ตรึงไว้คลายออก เพราะเจ้าของสิ้นชีพไปแล้วเมื่อครู่ หมอแผนเพียงแต่มองอาจารย์ผาดกระชากมือออกจากกลางอกของหลวงปู่หาญนิ่ง สายตาไร้อารมณ์ ในตาแดงวาบ ดุจไฟนรก กรอกตามร่างแน่นิ่งที่ถูกทิ้งทรุดลงกับพื้น กลางอกเป็นรูโหว่ แต่ไม่ได้พูดจาประสาใดออกมา
มึงเอาคนอื่นมาตายห่าแทนอีกแล้วนะไอ้แผน สันดานเดิมไม่เคยเปลี่ยน
หมอแผนกรอกตากลับมา จับที่ร่างของอาจารย์ผาดนิ่ง ใบหน้าไร้อารมณ์ ไม่พูดจา ด้านยิ่งทำให้อาจารย์ผาดประหลาดใจ แต่เมื่อนิ่งมองให้ลึกด้วยกระแสจิตจึงรู้ว่าที่ยืนอยู่เบื้องหน้านี้ไม่ใช่น้องชายตนเอง
อ๋อจิตมารพญาปอบหรือ <laughs> มิน่าเล่าถึงไม่สะทกสะท้านที่เห็นไอ้พระแก่นั่นตายห่าลงตรงหน้า ตัวมึงเองก็มีเจ้าสมิงสิงสู่ไม่ใช่หรือไอ้พาด
หมอแผนถามกลับเสียงเรียบ อาจารย์ผาดเสียยิ้มให้เท่านั้น แล้วในพริบตานั้นเอง อาจารย์ผาดตวัดฝ่ามือที่มีกรงเล็บแหลมคมเข้าใส่หมอแผน เป้าหมายคือจิกเข้าใส่ก้านคอ บริเวณเส้นเลือดใหญ่ กะให้ทะลุแล้วกระชากให้ขาดสะบั้น แต่ครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนที่ผ่านมา หมอแผนยกแขนขึ้น ป้องกันเอาไว้ได้ก่อนยกเท้ายันโครมสุดแรง ผลคือร่างของอาจารย์ผาดกระเด็นตามแรงถีบกลิ้งหลุนๆห่างออกมาหลายสิบเมตร หมอแผนเห็นดังนั้นก็เตรียมจะพุ่งเข้าไปซ้ำ แต่กลับเกิดอาการชะงักก่อนที่จะพูดกับตนเองเบาๆ
เอาไว้ก่อนเถอะไอ้แผน มึงจะโศกเศร้าเสียใจ เรื่องหลวงปู่นี้ตายก็เอาไว้หลังจากจัดการกับไอ้ผาดมันก่อน
แท้จริงแล้วหมอแผนปล่อยให้ร่างกายของตนถูกควบคุมโดยพญาปอบ ส่วนตัวเองเพียงสงบจิตนิ่งอยู่ลึกถึงก้นบึ้งเท่านั้น ด้วยรู้ตัวดีว่าไม่สามารถต่อกรกับพี่ชายร่วมสายเลือดได้ แต่อย่างไรก็ดี เมื่อได้รู้ได้เห็นว่าหลวงปู่หาญพระสงฆ์ผู้มีเมตตาธรรมและคอยรับฟังเรื่องราวช่วยเหลือตนมาโดยตลอด มรณภาพลงแล้ว ความเศร้าโศกเสียใจจึงพรั่งพรู ส่งผลให้กระบวนการความคิดหยุดกึกตรึงนิ่งร่างกายจนพญาปอบไม่อาจเคลื่อนไหวได้ดั่งใจ
ตกลง
หมอแผนตอบด้วยจิตพญาปอบที่สิงสู่ร่างอยู่ถอนใจเบาๆแล้วหันไปมองร่างของอาจารย์ผาดที่กำลังยันกายลุกขึ้นและการสว่างจากฟ้าแลบสาดให้เห็นว่าอาจารย์ผาดนั้นแขนขาหักผิดรูปเพราะแรงถีบและกระเด็นเมื่อครู่แต่กลับปรับให้มันเข้าที่เข้าทางหายดีได้อย่างง่ายดาย
เจ้าสมิงมันเล่นงานยากอยู่นะ แล้วจัดการได้ไหมกูยังตอบไม่ได้ต้องลองดูก่อน
หมอแผนและพญาปอบตอบโต้กันด้วยจิตแล้วหมอยาจอมอาคมก็ทะยานพุ่งเข้าใส่อาจารย์ผาดด้วยความรวดเร็วฝ่ายอาจารย์ผาดเองก็ตั้งรับได้ทันท่วงทีเช่นกันฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกรงเล็บหรือคมเขี้ยวที่พญาปอบบันดาลให้เกิดขึ้นจึงมิอาจได้ต้องผิวเนื้อผิวหนังที่เต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์ปรากฏเป็นริ้วดังลายพาดกรของเสือ
มันกำลังเร่งพลังกายร่างโดยสมบูรณ์แล้ว กูรู้แล้วนะ
พญาปอบตวาดกลับใส่หมอแผนเมื่อเจ้าของร่างแทรกจิตเข้ามากลางคันและการเสียจังหวะนั่นเองที่เปิดช่องว่างให้เจ้าสมิงที่กำลังกลืนกินทั้งร่างและจิตของอาจารย์ผาดโต้ตอบได้ เข่าที่แข็งแรงด้วยมัดกล้ามและเสริมแกร่งด้วยอาคมถูกยกขึ้นกระตุ้นใส่ท้องน้อยของหมอแผนอย่างแรงผลคือเจ้าตัวจุกเสียดสำลักลิ่มเลือดออกมากองโตเพราะอวัยวะภายในถูกทำลายเสียหายหนักในทันทีต่อมาอาจารย์ผาดที่บัดนี้กลายเป็นเจ้าสมิงใช้มือซ้ายล็อกแขนขวาของหมอแผนเอาไว้แล้วสับศอกขวาเข้าที่ซอกไหล่อย่างแรงเสียงกระดูกหักกรอบดังลั่นอาจารย์ผาดโจมตีต่อเนื่องไม่มีเสียจังหวะปล่อยมือจากการพันธนาการหมอแผนเอาไว้หมุนตัวเตะเต็มแรงฝ่าเท้าหนักๆปักเข้ากลางอกส่งร่างของหมอแผนปลิวกลับมากระแทกโครมเข้ากับเสาศาลาจนมันทับหักพังคลืนจังหวะที่หมอแผนกำลังยันกายลุกขึ้นนั่นเองอะไรบางอย่างบอกให้หันกลับไปมองที่ร่างซีดเซียวนิ่งสนิทของหลวงปู่หานแล้วหมอแผนก็ยิ้มมุมปากออกมาทะลึ่งตัวลุกพรวดขึ้นแล้วทะยานเข้าหาอาจารย์ผาดอีกครั้งทั้งคู่ต่อสู้ห้ำหั่นกันอย่างบ้าคลั่งทุกๆครั้งที่ออกอาวุธจะมีเสียงเปี้ยงป้างเพราะเป็นไปด้วยการกระทบกันของกำปั้นเนื้อหนังเคลือบอาคม ผลัดกันรุกผลัดกันรับไม่มีใครยอมใครตอนหนึ่งหมอแผนได้จังหวะกระซวกมือเข้าที่ท้องน้อยของอาจารย์ผาดชำแรกแทรกผิวหนังกระชากเอาพวงไส้ออกมาขบกินยังไม่ทันได้เคี้ยวอาจารย์ผาดคว้ามับขยุมผมกลางศีรษะกระชากอย่างแรงจนเอียงวูบเปิดช่องว่างบริเวณต้นคอและไม่มีการรอช้าอาจารย์ผาดอ้าปากฝังคมเขี้ยวลงไป จนเลือดสาดแดงฉาน เสร็จแล้วต่างคนต่างยกเท้าถีบจนกระเด็นไปคนละทาง อาจารย์ผาดคว้ามับเข้าที่ลำไส้ที่ห้อยย้อยของตนเอง แล้วออกแรงกระชากจนขาด พลันบาดแผลฉกรรจ์ตรงหน้าท้อง เริ่มสมานตัวเอง ด้วยฤทธิ์อาถรรพ์ของเจ้าสมิงที่บันดาลให้เป็นอมตะ ฝ่ายหมอแผนเองก็ใช้มือดันศีรษะที่ตกห้อยเพราะคอหักกลับเข้าที่ ทำปากขมุกขมิบ บริกรรมคาถาสมานแผล ห้ามเลือด และหายดีเช่นเดียวกัน ทุกการกระทำทุกการห้ำหั่นนั้นอยู่ในการสอดส่องของพระบุญส่งที่แอบอยู่โคนต้นไม้ ข้างศาลา ทุกอนู แม้เมื่อพักใหญ่ที่แล้ว ท่านจะเตลิดหนีไปเพราะเกิดรักตัวกลัวตาย เมื่อเห็นหลวงปู่หาญถูกฆ่าต่อหน้า แต่เมื่อคิดได้ก็เกิดเป็นห่วงพระอาจารย์ จึงวกกลับมา และพอได้เห็นการห้ำหั่นกันของสองพี่น้อง ก็ปล่อยให้อาถรรพ์มนต์ดำครอบงำจิตใจต่อสู้กัน ความคิดที่ว่าจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือหมอแผนอีกแรง ก็พลันดับวูบหายไป จากที่เห็นนั้นไม่ใช่การต่อสู้ของมนุษย์อีกต่อไปแล้ว
ท่านบุญส่ง ท่านอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เสียงแหบแห้งถูกเปล่งออกมาจากร่างที่แน่นิ่งซีดเซียวของหลวงปู่หาญ พระบุญส่งสะดุ้งเฮือก ยิ้มทั้งน้ำตา เมื่อรู้ว่าพระอาจารย์ของตนยังไม่ตาย พระ พระ พระอาจารย์ พระบุญส่งถลันตัวเข้าไปประคองศีรษะของหลวงปู่หาญขึ้นหนุนตัก ท่านแม้จะหลับตาพริ้ม ใบหน้าเนื้อตัวซีดเซียว เพราะเสียเลือดมาก แต่ยังมีลมหายใจแผ่วๆ และสามารถสื่อสารได้พอให้เข้าใจ
มานี่ ฉันจะสอนอะไรบางอย่างให้
พระบุญส่งก้มลงเอียงหน้า ฟังเสียงกระซิบแหบพร่าจากปากพระอาจารย์ นี่จะเป็นบทเรียนสุดท้าย พระคาถาทุกคำจะเป็นการสั่งสอนเพียงครั้งเดียว จากนี้จะไม่มีอีกแล้ว
ดูจังหวะ ตั้งมั่นอย่าโอนเอน จิตใจต้องเข้มแข็งไว้
นี่คือประโยคสุดท้ายที่หลวงปู่หาญซึ่งใช้กำลังภายในรั้งดวงจิตเอาไว้เปล่งออกมาก่อนที่ท่านจะสิ้นลมถึงแก่การมรณะอย่างแท้จริง เปลือกตาที่ไม่ได้ปิดสนิทยังผลให้เห็นในตาเหม่อลอยขาวขุ่นดุจปลาตายนั้นทำให้รู้ว่าหลวงปู่หาญสิ้นแล้ว ปาฏิหาริย์ไม่มีอีกต่อไป พระบุญทรงปลดเอาสังฆติของตนเองบรรจงพับอย่างประณีตที่สุดก่อนจะค่อยๆวางศีรษะของหลวงปู่หาญหนุนเอาไว้จัดท่าจัดทางให้เหมือนท่านกำลังนอนหลับมือประสานกันไว้บนหน้าอกในลักษณะมือขวาทับมือซ้ายซึ่งนั่นดูราวกับว่า สรีระของหลวงปู่หาญอยู่ในท่าคล้ายคลึงกับพระพุทธรูปปางรำพึงต่างกันแต่เพียงเป็นท่านอนซึ่งเป็นปางประจำวันเกิดของหลวงปู่ท่านเปรียบดังความหมายที่ว่าท่านบรรลุแล้วและเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงธรรมนั้นหลวงปู่ท่านไม่อยากสั่งสอนใครเพราะคนเรารักชอบได้ไม่เหมือนกันแต่กับอาจารย์ผาดแล้วท่านกลับพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้หลุดพ้นแม้จะไม่สำเร็จก็ตาม พระบุญส่งก้มกราบแทบเท้าหลวงปู่หาญอีกครั้งทั้งน้ำตา
ผมจะทำให้สำเร็จครับพระอาจารย์
ระหว่างนั้นหมอแผนและอาจารย์ผาดก็กำลังห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดและหมอแผนก็กำลังเพลี่ยงพล้ำเพราะด้อยทั้งแรงกายและแรงแค้นทำให้พญาปอบไม่สามารถต้านทานเจ้าสมิงได้พระบุญส่งใช้หลังมือปาดน้ำตาออกจากศาลานั่งหันหน้าไปทางสองพี่น้องหลับตาระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ก่อนจะจรดปลายนิ้วชี้จิ้มลงกับพื้นดินเบื้องหน้าแล้วเริ่มรากเป็นรูปแบบยันต์ที่ได้รับถ่ายทอดมาเมื่อครู่
สัมพุทเท อัฏฐวีสัจจะทวาทสัจจะสหัสสเก
พันปลายนิ้วที่ขีดเขียนไปตามหน้าดินของพระบุญส่งเปล่งประกายแสงสีทองอร่ามเป็นเส้นตามที่ท่านเขียนอาจารย์ผ่าสัมผัสได้ด้วยจิตมารว่าบัดนี้พระบุญส่งศิษย์ของหลวงปู่หาญกำลังกระทำการบางอย่างเพื่อยับยั้งตนและมันจะได้ผลอย่างไม่ต้องสงสัย
บารมีพระพุทธเจ้าหรือ
อาจารย์ผาดกัดกรามกรอดคำรามออกมาและเพื่อไม่ให้พระบุญส่งทำการได้สำเร็จมีแต่ต้องสังหารเสียแต่หมอแผนไม่ยอมปล่อยให้เป็นไปแบบนั้นพุ่งตัวเข้าใส่กอดรัดร่างของอาจารย์ผาดเอาไว้และใช้กำลังทั้งหมดรั้งเอาไว้ไม่ยอมให้หลุดพร้อมทั้งตะโกนลั่น
จัดการเลยพระไม่ต้องห่วงทางนี้
ที่ต้องบอกเช่นนั้นด้วยว่าขอบข่ายอาคมที่พระบุญส่งกำลังขีดเขียนอยู่นี้ย่อมมีผลกับหมอแผนที่มีดวงจิตพญาปอบสิงสู่อยู่เช่นเดียวกันทางด้านพระบุญส่งหาได้สนใจทั้งสองไม่จิตที่ตั้งเป็นสมาธิปิดหูปิดตาไม่ยอมรับรู้สิ่งใดๆตั้งมั่นเพ่งใจกับการท่องบนพระมนต์และขีดเขียนเลขยันต์ตามคำสั่งสุดท้ายของพระอาจารย์เท่านั้น พันปรากฏเวทอาคมขึ้นกลางอากาศเหนือสองพี่น้องที่กอดรัดรั้งกันอยู่และวงเวทเลขยันต์นั้นค่อยๆปรากฏเป็นรูปร่างตามที่พระบุญส่งลากนิ้วไปตามหน้าดินและเมื่อเส้นสุดท้ายบรรจบกับจุดแรกเลขยันต์นั้นเป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์อานุภาพของพระพุทธคุณตรึงทั้งสองให้นอนนิ่งอยู่กับที่ อาจารย์ผาดหวิดร้องรั่น ทั้งด้วยความเจ็บปวดและเครียดแค้น จากนั้นพระบุญส่งเพ่งจิตสร้างท้าวเวสขึ้นอีกครั้ง จากการรวมเอาธาตุทั้งห้าที่ลอยอยู่รอบกาย ร่างใหญ่ยักษ์ทรงพลังและน่าเกรงขามมากกว่า เมื่อครั้งของหลวงปู่หาญปรากฏขึ้นต่อหน้าสองพี่น้อง และยังไม่ทันที่มีใครได้พูดอะไร ท้าวเวสสุวรรณตกตะบองขึ้น แล้วกระแทกปลายใส่ร่างของทั้งคู่ จนพื้นดินสั่นสะเทือน เกิดประกายแสงวาบหนึ่ง สว่างช้าเพียงชั่วเสี้ยววินาที ก่อนทุกอย่างจะเงียบลง ผืนฟ้าเปิดโล่ง เมฆหมอกดำทะมึนละลายหายไป ท้องฟ้าของวันใหม่ปรากฏขึ้นทันที แสงแดดค่อยๆเผยโฉม ประทานความอบอุ่นให้แก่ทุกชีวิตอีกครั้ง พระบุญส่งนั่งมองร่างไร้วิญญาณของหมอแผนและอาจารย์ผาดที่นอนนิ่งอยู่กลางลาน แล้วถอนหายใจออกมา
สำเร็จแล้วนะครับพระอาจารย์ โยมแผน
ชาวบ้านเริ่มออกมาดูว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น เสียงอึกทึกดังเกิดสงครามนั้นมาจากอะไร และเมื่อเห็นว่าผู้ที่ตนเคารพทั้งสองท่านอาสัญลงแล้วก็ให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจ ร้องห่มร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวร
เอาล่ะ ช่วยกันหน่อย
พระบุญส่งกล่าวด้วยอาการเหนื่อยอ่อน ร่างไร้วิญญาณของหลวงปู่หาญและหมอแผนได้รับการทำพิธีอย่างสมเกียรติ พระบุญส่งไม่ลืมที่จะจัดพิธีศพให้กับอาจารย์ผาดด้วย เพราะเป็นคำสั่งเสียของหลวงปู่หาญเช่นกัน หลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมอันน่าเศร้านั้น พระบุญส่งก็ออกจาริกไปตามป่าตามดอย เพื่อค้นหาโมกขธรรมต่อไป และหมู่บ้านนั้นก็อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา จนกระทั่งบัดนี้